สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เจนจะมาเปิดกุนะคะ ของเล่นของสะสมนะคะ ในช่วงของมันต้องมี ของมันต้องมี ซึ่งในวันนี้นะคะ เจนจะมารีวิวพัดลม Candy fan นะคะ แบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับช่อง Janepitcha ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพัดลมจะมีเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ
เรามาดูนะคะพัดลมนะคะของเรานะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นพัดลมเจ้าหญิงเอลซ่าจากภาพยนตร์เรื่อง Frozen นะคะ ตัวนี้เป็นพัดลมแบบมีไฟ วัสดุของใบพัดนะคะ จะทำจากพลาสติกนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆน้องๆนะคะ สามารถให้เด็กๆจับได้เลยนะคะ เวลาที่พัดลมหมุนอยู่นะคะ คือถ้ามือน้องไปโดนก็คือไม่เป็นอันตรายนะคะ แบบนี้ ตัวหน้าเอลซ่าจะเป็นยางนะคะ เป็นยางตันๆ ด้านหลังก็คือสามารถเปลี่ยนถ่านได้นะคะ ใช้ถ่าน 2A นะคะ 1 ก้อน ชิ้นต่อไปจะเป็นคอลเลกชันเจ้าหญิงเอลซ่า จากภาพยนตร์เรื่อง Frozen เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันจะคนละคลอกันนะคะ อันนี้จะเป็นคนละคอลเลกชันกันนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ตัวพัดลมนะคะ จะทำจากโฟมนะคะ ทำจากโฟมไม่เป็นอันตรายนะคะ เด็กๆสามารถจับได้เลยนะคะ แบบนี้ จะยังอยู่ในคอลเลกชันเจ้าหญิงนะคะ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นพัดลมนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็น เหมือนคทาไฟนะคะ ตรงกระโปรงเจ้าหญิงนี่ก็คือจะมีไฟติดนะคะ ส่วนรายละเอียดของหน้าน้องนะคะ หน้าน้องซินของเราก็คือรายละเอียดเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะคะ ตัวนี้หน้าสวย น่ารักมากนะคะซินเดอเรลล่า ชิ้นต่อไปเราจะพบกับเจ้าหญิงแอเรียล จากภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid นะคะ นางเงือกน้อยของเรานะคะ เป็นขวัญใจของลูกสาวด้วยตัวนี้ ตัวกระโปรงของแอเรียลนะคะ จะมีเป็นแบบดอกกุหลาบนะคะ คล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้ ชุดกระโปรงก็คือตัวโมเดลแอเรียลทำจากยางตันนะคะ เป็นยางตันเลยนะคะ หน้าน้องสวยมากเลยนะคะ ผมแอเรียลจะเป็นสีแดง ใบพัดก็จะเป็นโฟมนะคะตัวนี้ ส่วนชิ้นต่อไปเราจะพบกับเจ้าหญิงโซเฟีย Sophia and the First นะคะ เจ้าหญิงโซเฟียก็จะมาในชุดกระโปรงสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นชุดประจำตัวของเจ้าหญิงโซเฟียนะคะ งานสวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ชิ้นต่อไปก็ยังอยู่ในคอลเลกชันเจ้าหญิงนะคะ เป็นเจ้าหญิงเบล แห่งโฉมงามกับเจ้าชายอสูร หรือภาพยนตร์เรื่อง Beauty and the Beast นะคะ ชิ้นนี้ได้มาจาก King Power นะคะ ราคาเต็มอยู่ 380 บาทนะคะ ต่อไปเราจะพบกับคอลเลกชันของ Toy Story ตัวนี้นะคะเป็นขวัญใจของเจนเลยนะคะ ในอำเภอวูดดี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะหน้าของโมเดลวูดดี้นะคะ ก็คือหน้าค่อนข้างสวยเลยนะคะ โมเดลเขาก็จะละเอียดนะคะ วูดดี้สามารถหมุนไปหมุนมาได้นะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังได้รอบทิศทางเลยนะคะ ชิ้นนี้จะมาจากภาพยนตร์เรื่อง Toy Story ภาค 4 นะคะ ตัวนี้จะมีเจ้าน้องฟอกกี้ด้วย เป็นเจ้าช้อนส้อมนะคะ ฟอกกี้ แล้วก็มีนางเอกของเรานะคะ โบบิบนะคะ ตัวนี้ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะก็คือพัดลมวูดดี้จากภาพยนตร์เรื่อง Toy Story นั่นเอง ตัวนี้นะคะวูดดี้ของเรากำลังจะโยนเชือกคล้องวัวกันเลยนะคะ น่ารัก ชิ้นต่อไปเราจะไปดูคอลเลกชันของเจ้ามินนี่เมาส์นะคะ มินนี่เมาส์ก็คือเป็นแฟนของมิกกี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นพัดลมมินนี่เมาส์แล้วก็สามารถเป็นโมเดลตั้งโชว์ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ได้มาจาก King Power นะคะ ราคา 380 บาทนะคะ King Power ต่อไปที่เรามีนะคะก็จะเป็น มิกกี้เมาส์นะคะ พัดลมมิกกี้เมาส์ ตัวนี้นะคะเป็นมิกกี้เมาส์นั่งมาในรถเลยนะคะ ขับรถสปอร์ตเลยนะคะ ตัวพัดลมก็คือทำจากวัสดุที่เป็นโฟมนะคะ ตัวนี้ไม่อันตรายกับเด็กๆนะคะ ได้มาจาก King Power นะคะ 380 บาท มีมิกกี้ก็ต้องมีมินนี่นะคะ คอลเลกชันนี้คู่กันนะคะ ส่วนชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นพัดลมมินนี่เมาส์ พัดลมมินนี่เมาส์ตัวนี้นะคะ พัดลมมินนี่เมาส์กำลังขับเครื่องบินนะคะ ตัวเครื่องบินเขาก็แบบมีความน่ารักมากนะคะ เพราะว่าจะมีเป็นหน้ามิกกี้นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมิกกี้เมาส์นั่นเอง วัสดุทำจากพลาสติกแข็งนะคะ ตัวนี้ งานเขาค่อนข้างสวยหมดเลยนะคะ ได้มาจาก King Power นะคะ 300 บาท ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจาก King Power พัดลมเขาจะอยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้ คอลเลกชันมิกกี้เราก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนี้นะคะ
มีทั้งหมด 3 แบบนะคะน่ารักมาก
ชิ้นต่อไปเราจะมาดูเป็นคอลเลกชันพัดลมมินเนี่ยนนะคะ ที่เรามีก็คือ เจ้ามินเนี่ยนนะคะ ชิ้นนี้เลย อันนี้จะเป็นเจ้ามินเนี่ยนนะคะ เป็นบ๊อบนะคะ อุ้มเจ้าน้องหมีทิมนะคะ ซึ่งเป็น เพื่อนของเจ้ามินเนี่ยนนะคะ ตัวนี้ ราคานะคะได้มาจาก King Power นะคะ 380 บาท จะเป็นลิขสิทธิ์ของมินเนี่ยนเลยนะคะ ตัวนี้ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็คือเจ้ามินเนี่ยนนะคะ เป็นเจ้ามินเนี่ยนเล่นดนตรีนะคะ ร้องเพลงได้นะคะ แล้วก็มีไฟด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะได้มาจาก Universal สิงคโปร์นะคะ ตอนที่เราไปเที่ยว Universal สิงคโปร์นะคะ น่ารักมาก ชิ้นต่อไป ที่เรามีนะคะ ก็คือเป็นคอลเลกชันมินเนี่ยนอีกเช่นกันนะคะ จะเป็นเจ้ามินเนี่ยนเป็นบ๊อบนะคะ ตัวชื่อบ๊อบบ๊อบนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นที่เสียบนะคะ ลูกอมจุกกระจุบนะคะ แล้วก็พอเรากดนะคะ ตรงนี้มือเจ้ามินเนี่ยนก็คือจะยกขึ้นขยับขึ้นลงได้ แล้วถ้าเกิดเราเสียบลูกอมไปตรงนี้นะคะจุ๊บจุ๊บเราก็จะหมุนไปรอบๆนะคะ เราก็สามารถที่จะถือแท่งเจ้ามินเนี่ยนนะคะ ดูดลูกอมจุกกระจุบได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มาจาก USS นะคะ Universal Studio สิงคโปร์เช่นกันนะคะ คอลเลกชันมินเนี่ยนเราก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นแบบนี้เลย ชิ้นต่อไปพัดลมที่เรามีนะคะ ก็คือเจ้าซัลลิแวน ซัลลิแวนจากภาพยนตร์เรื่อง Monster University หรือที่เรารู้จักกันใน Monster Inc. นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นพระเอกเลยนะคะ เป็นซัลลี่นะคะ เป็นเจ้ามอนเตอร์นะคะ ไปมหาลัย งานเขาค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ งานสวยกริบเลยนะคะ ดูใกล้ๆได้เลยนะคะ พัดลมน้องมีความน่ารักมากเลยคือเป็นคอลเลกชัน
ชิ้นต่อไปที่เรามีก็คือ
Hello Kitty อันนี้จะเป็นพัดลม Hello Kitty นะคะ โมเดล Kitty ก็คือจะเป็นพลาสติกกรอบๆนะคะ เป็นแบบโมเดลสามารถนำไปตั้งโชว์ได้นะคะ วัสดุของพัดลมก็คือจะเป็นโฟมนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถถือเล่นได้เลย ถือเล่นหรือถือใช้งานได้จริงนะคะ พกพาไปข้างนอกอากาศร้อนๆนะคะ เราก็จะมีพัดลมแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งของเรานะคะ ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นพัดลม Hello Kitty สีชมพู ตัวนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันเดียวกันนะคะ ออกมาจำได้ว่าตอนออกมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ออกมาหลายแบบเลยนะคะ ตัวนี้ได้มาจาก King Power นะคะ 380 บาท คอลเลกชัน Kitty นะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นพัดลม Hello Kitty ชิ้นนี้นะคะได้มาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนที่รักนะคะ เพื่อนที่น่ารักนะคะ เพื่อนรู้ว่าเราเก็บสะสมนะคะ เพื่อนก็เลยซื้อมาให้เรานะคะ เป็นพัดลม Hello Kitty นะคะ นั่งอยู่ในคัพเค้กนะคะ เป็นถ้วยคัพเค้กนะคะ แบบนี้ น่ารักมากเลยนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นพัดลม Hello Kitty พัดลม Hello Kitty ใส่ชุดเอี้ยมโบม่วงนะคะ ตัวนี้พัดลมเขาแรงมากเลยนะคะ มอเตอร์แบบแรงสุดเลยอะ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็คือจะเป็นคาถาไฟฉาย Hello Kitty นะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ Sanrio นะคะ ชิ้นต่อไปที่เรามีก็จะเป็น Hello Kitty เป็นโมเดลแล้วก็จะเป็นสกอตเทปนะคะ แบบนี้สกอตเทปหรือสติกเกอร์คิตตี้นะคะ อันนี้นะคะสามารถเอาไปใส่ลูกอมได้นะคะ เพื่อนๆ เป็นโมเดลตั้งโชว์ได้ด้วยนะคะ เป็นคอลเลกชัน Hello Kitty สติกเกอร์ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็น Hello Kitty ดอกไม้สีชมพู เป็นคอลเลกชันสติกเกอร์คิตตี้เช่นเดียวกันนะคะ ชุดนี้จะเป็นคอลเลกชันเดียวกันนะคะ Hello Kitty สติกเกอร์ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นของเล่น Hello Kitty นะคะ เป็นเหมือนคทานะคะ ยืดได้หดได้แบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นของเล่นสล็อตนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ได้มาในราคา 95 บาทนะคะ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็น Hello Kitty อันนี้ก็จะเป็น candy เหมือนกันนะคะ เป็นคอลเลกชันที่เป็นกล่องใส่ลูกอมนะคะ เพราะตอนที่เราซื้อมาก็คือจะมีลูกอมอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของเล่น พอเราเขย่านะคะ มันจะมีเสียงนะคะ เป็นเหมือนกระเหลี่ยงคอยาวนะคะ ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นคทา ตัวนี้จะเป็นคทาน้อง Hello Kitty Sanrio คริสต์มาสนะคะ อันนี้นะคะได้มาจาก Sanrio นะคะ Japan ตัวนี้เป็นคิตตี้นะคะ ร้องเพลงได้แล้วก็ขยับตัวเต้นได้นะคะ เต้นตามจังหวะเพลงเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนเสียงเพลงได้หลายเสียงเลยนะคะ เป็นเพลงคริสต์มาสทั้งหมดเลยนะคะ ที่ชื่นชอบงานญี่ปุ่นก็เพราะว่ารายละเอียดของงานตุ๊กตาเขาจะค่อนข้างสวยมาก แล้วก็เขาเก็บรายละเอียดได้แบบเป๊ะมากเลยนะคะ เปลี่ยนเพลงได้หลายเพลงนะคะ ตัวนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 5 เพลงนะคะ ชิ้นต่อไป ที่เรามีนะคะก็จะเป็นกล่องใส่ลูกอม เมอร์ไลออนนะคะ ตัวนี้ได้มาจากสิงคโปร์นะคะ เป็นของเล่นนะคะ กดแล้วเมอร์เจ้าปากเมอร์ไลออนนะคะ จะขยับได้ เป็นสิงโตพ่นน้ำนะคะ หัวเป็นสิงโตหางเป็นปลานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็คือเจ้าเมอร์ไลออนนั่นเอง ชิ้นต่อไปที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นเจ้าอังปังแมน อังปังแมนตัวนี้นะคะ จะสามารถกดแล้วน้องก็จะขยับตัวขยับแขนขยับขาเดินได้นะคะ ขยับคอได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ น่ารักมากนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือพัดลมนะคะที่เรามี ถ้าเพื่อนๆมีพัดลมแบบไหนนะคะ ที่ไม่ซ้ำกับเจนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะให้เจนนะคะ มาเปิดรีวิวของมันต้องมีแบบไหนอีกนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจนก็จะไปหามารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ แจ้งเตือนนะคะ